มาด้วย เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ ลงที่สถานีที่สิบ ทางออกที่หนึ่ง เดินมาร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะถึงที่วัดหลงซานแล้ว อันนี้คือหน้าวัดนะคะ ข้างในเขามีสวดมนต์ได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้มีน้ำตก นะคะ เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินสถานีที่สิบค่ะ ทางออกที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราเข้ามาในวัดหลงซานแล้วนะคะ วันนี้คงมีงาน อะไรสักงานหนึ่งอะค่ะ ผู้คนเยอะแยะเลย มีของไหว้ นะคะเขาเอาตรงนี้เข้าไปไหว้ ส่วนข้างในเป็น เสียง สวดมนต์นะคะ อันนี้คือด้านใน เสียงสวดมนต์เป็นเสียงผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่าเขา สวดมนต์อะไรกัน อันนี้เป็นของไหว้ ก็น่าจะให้ซื้อแล้วเข้าไปไหว้ข้างในกันกลุ่มของเราอันนี้คุณทนายค่ะ เสื้อเธอเจ็บมาก แล้วก็กลุ่มของเรานะคะ ไหว้พระขอพร ถ่ายรูป นี่ค่ะ เสียงสวดมนต์นะคะ ขอให้ทุกสิ่งในโลกนี้จงมีความสุขสงบ ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีงาม มีความสุขทุกคนนะคะ นี่ประตูทางด้านหน้านะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ค่ะ เสียงสวดมนต์ข้างใน เขาก็มา สวดมนต์กันค่ะ ข้างในเต็มเขาก็มาสวดกันอยู่ด้านนอกนะคะ เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ค่ะ เขาตั้งใจกันมากเลย ข้างบนก็จะมีโคม โคมตลอดเลยนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นก็ เห็นใกล้ตาเราก็สองโคมแล้ว ค่ะ ถึงแม้ว่าประเทศที่เกิดใหม่นี้ สองร้อยกว่าปี เขาก็สร้างศิลปะได้งดงาม ทางนู้นก็จะเป็นโคมอีกนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะ คงเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขามาสวดมนต์กัน มีดอกไม้เต็มวัดเลยค่ะ เนี่ยข้างนอกเขาก็มาสวดมนต์กัน เดี๋ยวเราไปค้นดูแล้วกันนะคะว่าวันนี้เป็นวันอะไร ถึงมาสวดมนต์กันเยอะแบบนี้ ค่ะ กลุ่มของเรากำลังเดินออกแล้วนะคะ โอ้วันนี้เป็นวันมงคลมากเลย เสียงสวดมนต์ส่งเรารับเราเข้าวัด ใต้ดินนะคะเราก็เลยมาโผล่ทาง นี้นะคะมาสายสีเขียวหรือสีแดงก็ได้ค่ะก็จะมาขึ้นที่ เจียงไคเชคได้เลย นะคะเราก็เดินมา ค่ะ อันนี้เมื่อวานที่เราเห็นนะคะตอนนั่งรถ แล้วก็อันนี้คือ อนุสรณ์สถานเจียงไคเชคค่ะทางด้านหน้า นะคะตรงนั้นหอใหญ่แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หอเล็กอีกหอหนึ่ง ค่ะวันนี้เรามีภารกิจ ตามหา ชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกค่ะอันนั้นกลุ่มเราเดินไปข้างหน้าแล้วไปค่ะไปหาท่านเจียงไคเชคกัน Let's go นี่เรามายืนอยู่ที่ ใจกลางอนุสรณ์สถานเจียงไคเชค ที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือ เจียงไคเชคนะคะนั่งอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ค่ะเดี๋ยวดูรอบๆมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีก อีกตึกหนึ่ง นะคะเมื่อกี้รถไฟฟ้าใต้ดินอยู่หลังตึกนี้นะคะ รถไฟฟ้าใต้ดินอยู่หลังตึกนี้ ค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราจะหมุนเป็นวงกลม นะคะอันนั้นต้นต้นไม้ โอ้นี่แดดแดดอย่างแรงค่ะแดดแรงมากอันนี้ประตูทางเข้าทางถนนนะคะเมื่อวานที่เราขับรถผ่านค่ะ แล้วก็หมุนมาอีกทิศนึง นะคะหลังคาสีเหลืองตรงนี้นะคะ ก็จะมีเท่านี้ นะคะสำหรับอนุสรณ์สถานเจียงไคเชค กลุ่มเรากำลังไปถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ เอาค่ะหมุนมาที่เดิมนะคะตรงนี้ค่ะอนุสรณ์สถานเจียงไคเชคค่ะโบกมือได้แต่ไม่ต้องหันหน้าหันหลังค่ะอันนี้พวกเราอยู่ที่เจียงไคเชคนะคะจุดศูนย์กลางเลยเดี๋ยวเราจะหมุนให้สามร้อยหกสิบองศาไม่ต้องหันหน้าค่ะไม่ต้องหันหน้าค่ะเราจะถ่ายด้านหลังของคุณนะคะยกมือได้ค่ะยกมือได้โบกมือแต่ไม่ต้องหันหน้าค่ะ นี่เลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะให้ให้วนครบมุมสามร้อยหกสิบองศาก่อนทนร้อนอีกแป๊บทนร้อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะข้างหน้านั้นคือ อนุสรณ์สถานค่ะเจียงไคเชคอ่า โอเคเรากำลังจะหมุนครบรอบสามร้อยหกสิบองศาแล้วขอเสียงเฮหน่อยค่ะเฮเงียบๆ ค่ะทหารกลับแล้ว เปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวรเสร็จละ เราขึ้นมาใช่ใช่ อันนี้เป็น เปลี่ยนทหารเป้า อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทหารเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราขึ้นมาได้แป๊บนึงมาเยือนอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้ขึ้นมาทันเปลี่ยนทหารได้สักครู่หนึ่ง อันนี้บริเวณ ห้องโถง นะคะ แล้วก็ด้านนอก ที่เมื่อกี้เราวิ่งลิ้วขึ้นมาเลยไปดูวิวด้านนอกกันค่ะไปดูวิวด้านด้านด้านนอกกันนะคะมุมสูงนะคะจากตัวอาคารของท่านเจียงไคเชกค่ะ ในตึกตรงนั้นนะคะสถานีรถไฟอยู่หลังตึกนี้นะคะ แล้วก็ประตูด้านหน้า ตึกทางด้านนี้ค่ะจะมีร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก ไปค่ะไปกินชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกกัน นักเรียนของเขาก็มาทัศนศึกษาที่ตรงนี้เหมือนกันค่ะนักเรียนของเขากำลังฟังประวัติศาสตร์กันอยู่ค่ะนี่คือบริเวณด้านล่างของ หอเจียงไคเชกนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันอยู่ เพื่อที่จะไปหาอะไรทานที่ร้านชานมไข่มุกค่ะ นะคะอันนี้ก็คือบริเวณด้านในของชั้นแรกค่ะ ก็จะมีวาดรูปวาดนะคะ เป็นหอศิลปะ นะคะอาคารเขาก็สร้างได้สวยงามมากเลย อันนี้ เมืองจำลองของหอเจียงไคเชกนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือประตูทางเข้าค่ะซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นนะคะเป็นหอเจียงไคเชกค่ะ ส่วนด้านด้านซ้ายมือนี่นะคะจะเป็น ร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกค่ะเดี๋ยวเราจะลงไป กันนะคะไปค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านชานมไข่มุก
มีข้อร้องเรียนพนักงานบริการดีเดี๋ยวจะด่าไม่เป็นภาษาจีน
ว่า จัดไป
ผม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 เรียนมาแล้ว
ว่า
เยะแม่
<laughs> จัดไปค่ะอันนี้เราเข้าคิวเพื่อจะสั่งชานมไข่มุกนะคะอันนี้ดูบริเวณร้าน เจ้าหน้าที่อยู่ข้างในที่จริงมีอาหารนะคะเนี่ยแต่เราเลือกที่จะไปกินข้างนอกกัน อันนี้บริเวณข้างในร้านนะคะที่นั่งมีไม่เยอะค่ะนิดเดียวเองเดี๋ยวเราอาจจะต้องออกไปนั่งกิน ดื่มน้ำชานมไข่มุกทางด้านนอกนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็มานั่งรอชานมไข่มุกทางด้านนอกนะคะเนื่องจากทางด้านในเนี่ยไม่มีที่นั่ง ไม่มีที่นั่งค่ะเราเดินไม่ทันสวัสดีบ๊ายบายก็ได้ค่ะถ่ายวิดีโอค่ะถ่ายวิดีโอค่ะ
นี่นี่เคสที่ไทยเขาส่งมาดูงานค่ะในฐานะที่เราก็ขาย
อ๋อมาชิมว่าร้านไหนจะอร่อยกว่ากันใช่ไหมคะ
ปรุงให้ลูกค้า
โอเคทางเชียงใหม่เป็นไงคะ
เจ้าแรกต้อง
มีไหมคะ
คนชงต้องเคี้ยวหมากแล้ว
โอ้ใช่แล้วคน <laughs> เดี๋ยวรอชานมกันค่ะจากร้านที่อยู่ด้านในนะคะหนูหนึ่งกับหนูหน่อยกำลังรอ รอออเดอร์อยู่ รอสั่งค่ะเดี๋ยวออกมาจากที่เรารอมา ยี่สิบ นาทีนะคะเราก็ได้กินชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก ที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชคอร่อยไหมคะคุณทนาย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยนะคะเจ้าของร้านเจ้าของร้านอร่อยไหมคะ
ง่ายมากเลย แล้ว
เล็กค่ะ
โอเค
มันคือชาตามมือบ้านเราเองอ่ะ
อ๋อว่าว่าจังสัน
ไม่ไม่พูด
โอเคเอาด
เราทำกินที่บ้านเนี่ยเราใส่ชา
ู โบกมือได้แต่ไม่ต้องหันหน้าหันหลังค่ะอันนี้พวกเราอยู่ที่
เก็บ ไว้ ทุกๆเรื่องราว
เจียงไคเชคนะคะจุดศูนย์กลางเลยเดี๋ยวเราจะหมุนให้สามร้อยหกสิบองศาไม่ต้องหันหน้าค่ะไม่ต้องหันหน้าค่ะเราจะถ่ายด้านหลังของคุณนะคะยกมือได้ค่ะยกมือได้โบกมือแต่ไม่ต้องหันหน้าค่ะ
รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บ ไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ
นี่เลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะให้ให้วนครบมุมสามร้อยหกสิบองศาก่อนทนร้อนอีกแป๊บทนร้อนอีกแป๊บนึงนะคะข้างหน้านั้นคือ
ตลอดไป ด้วย รัก และด้วยความผูกพัน
อนุสรณ์สถานค่ะเจียงไคเชคค่ะ
เมื่อมีวัน
โอเค เรากำลังจะหมุนครบรอบสามร้อยหกสิบองศาแล้วขอเสียงเฮหน่อยค่ะเฮเงียบๆ
ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ
เมนูอาหารที่ตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหลังจากที่เรารอมา
ไก่ก็ไก่มีสองจาน
ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่
ไก่ไก่จานเดียวว่าไก่จานเดียวใช่ไหม
อาหารเหลาอะค่ะ โอเค ราคาสูง ราคาสูงนิดหน่อยนะคะ อร่อยอร่อยกันในมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวมื้อเย็นเราจะได้ไปลุยกันต่อ โอเคนะคะผมไปค่ะ ไปค่ะ มาแล้ว ข้าวผัดมีไก่นะคะ อ่าดูอีกที ดูอีกทีนะคะ
จ้ะ หนูทานเลยนะหนูไม่ต้องเกรงนั่งเลยนะหนูทานเลย
โอเค อร่อยนะคะเสี่ยวหลงเปา
เอาเนี่ยนะมามาเดี๋ยวเนี่ย
ของอร่อยของเมืองไต้หวันค่ะอ้าวจิ้มได้เล
ลูก
เอาเอาเอา
ยเอาเลยครับ อ๋อ รอลุ้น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 น้องไก่อาจารย์อาจาร
ดูดูดู
ย์
มันเปรี้ยวหวานนะ
ดูความเด้งของมันก่อน
อันนี้เหรอที่พี่กินมาเนี่ยเหรอ
นี
ดูความเด้งดูความเด้ง
่
หนูว่าสามชั้น
เอาน้ำ อือหือ
ใส่ช้อนแล้วก็เจาะรูกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
เอาไปไหนดูใน
โอเค
ยูทูบเมื่อกี้นี้ ใส่ช้อนกันไหม
ขอบคุณครับ
เจาะน้ำเจาะน้ำเจาะน้ำ
ขอบคุณที่บอกขอบคุณครับไม่งั้นผมโง่ผมยกคีบใส่ปากเลย
เจาะน้ำซดน้ำ
จำนั่นนะสิครับร้อนเปล่าระวัง
ระวังน้ำร้อนอร่อยไหมคะ ขนมจีบค่ะขนมจีบแต่เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าอันนั้นขนมจีบอันนี้ เกี๊ยวซ่ากับขนมจีบค่ะตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหลังจากที่เราถ่ายรูปกันมารัวๆเมื่อกี้ จ้า อันนี้บริเวณตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะที่เราออกมาจากสถานีรถไฟ นะคะ นี่ค่ะแล้วก็พวกเรากำลังจะเดินกลับกันแล้วค่ะเมื่อกี้ถ่ายรูปกันจุใจแล้วอ้าวดูรอบๆตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งสักเล็กน้อย ค่ะ โอเค วิวสวยๆถนนโล่งๆโอเค รถติดเหมือนกันนะคะเมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้นะคะตรงที่เขาก่อสร้างนี่คือสนามกีฬา กำลังทำอยู่ส่วนหมู่บ้านทหารเก่าอยู่หลังสนามกีฬานี้ค่ะ เราถ่ายรูปกันมาแล้วเรียบร้อยเร็วนิดนึงโอเคดูตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกรอบ ไปค่ะทำซุยทำสุยไต้หวันค่ะพระอาทิตย์ตกลงไปแล้วเรามาถ่ายวิดีโอแทบจะไม่ทันค่ะ ลงไปแล้วค่ะ ลงไปแล้วนะคะ bye bye พระอาทิตย์ตกเรามาทันเวลาพอดีเลย โอ้ยสวยมากมาย ดูวิวค่ะ โอเคค่ะ ย้อนรีวิวพระอาทิตย์อีกรอบนะคะ เมื่อกี้เรามาได้ถ่ายรูปค่ะ แต่ถ่ายวิดีโอไม่ทันนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่ สวยไหม สวยไหมคะมาดาม
สวยค่ะ อากาศ โอ้ สวยมากเลยเนี่ย
เนาะ โอ้ย สวย
มาตรง
แน่ใจนะคะ ตรงนั้นป้ายโฆษณาตรงนั้นนะคะจะเป็นรูปเสือน้อยหรือเปล่า ตรงรถสีเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจอาจจะใช่ก็ได้แต่ตอนนี้เขาโฆษณาอย่างอื่นไปแล้วค่ะ เขาโฆษณาอย่างอื่นไปแล้วรถเหลืองบางแล้ว
เอาไว้ไปเที่ยวดูไบ
วิวไทเป
开间。
นะคะเส้นทางที่เราจะไป เถาหยวน
คุณเป็นทหารหรือเปล่า
ไม่ใช่คำไม่ใช่คนนี้
我是做 P C 板，印刷电路板。
วิวไต้หวันหลังจากที่ออกมาจาก main station ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ยังมีตึกรามบ้านช่องอยู่ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบิน เกือบเกือบชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงเถาหยวนแล้ว อันนี้กำลังไป Terminal One ค่ะ ตรงนี้คือ Terminal One เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปตรง Terminal นะคะ ในข้างหน้านี่ค่ะ เห็นไหมคะ Terminal One เถาหยวน ได้แล้วกระเป๋าก็งอกค่ะ คุณผู้ชายกำลังจัดกันอยู่ค่ะ อันนี้ไปห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไปเจอกันอ่ะในระหว่างที่สาวๆไปห้องน้ำคุณผู้ชายเธอก็จัดกระเป๋านะคะ โอ้นี่ซื้อมาอย่างดีครับ ย่ามาถ่ายกัน จัดกระเป๋ากันไปสองหนุ่มจากเชียงใหม่ เดี๋ยวลงที่สุวรรณภูมิเสร็จก็ต้องบินต่อไปเชียงใหม่อีกนะคร
อืมัไม่ใช่ง่ายๆนะ
บ
bye bye next time.
บายบาย วันหน้าเจอกันใหม่
เขียนเร็วๆ
ไต้หวันสนุกมากครับ
ไต้หวัน
ไต้หวันเยี่ยมครับ ต่อไปฮอกไกโด
บายบาย